โอเค ตอนนี้เรามาอยู่กันในการบวกเลขแข่งขันนะครับ เราจะต้องบวกเลขหกสิบหารสิบนะจ๊ะหกสิบหารสิบเท่ากับหกสิใช่ไหมหารสิบอ่ะ มันไม่ค่อยดีตรงที่มันดูได้ว่าเพื่อนเราตอบอะไรห้าคูณหก ห้าคูณหกเท่ากับสามสิบ สามสิบ <laughs> ตอบช้าเพราะว่าคิดนานไปหน่อยแล้วแบบมันดูเพื่อนได้อ่ะ ดูดิ ถ้าเกิดว่ามันดูเพื่อนไม่ได้ว่าว่าเพื่อนเราตอบอะไรจะจะดีกว่านี้นะครับ ใช่ เพราะว่ามันเป็นการแข่งกันเนี่ยมันเอาคนที่ตอบได้เยอะที่สุดนะฮะ ใช่ เอางี้ถ้าผมตามเพื่อนไปเรื่อยผมก็ชนะดิใช่ไหมเก้าคูณแปดเท่ากับเจ็ดสิบสองใช่ อ๋อ มันมีระยะเวลาด้วย ใครตอบไวสุดจะได้ จะได้แพลตฟอร์มเยอะสุด อ๋อ โอเค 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 ผมเข้าใจละ ถึงจะตามเพื่อนแต่ถ้าคุณตอบช้ากว่าคุณก็ คุณ คุณก็จะแพ้เพราะว่าจะได้จำนวนบล็อกน้อยกว่านะครับ อ่า สิบสองหารสองเท่ากับหกเฮ้ย สูสีแล้วเว้ย สูสีแล้วเว้ยเนี่ย ผมสูสีกับสีเขียวมาก สวัสดีสาวน้อย เราสูสีกันเหลือเกิน ผมขออยู่ฝั่งตรงนี้แล้วกันจะได้มองเห็นสาวน้อย สาวน้อยหัวโล้นนะฮะเจ็ดลบสามโอ้อันนี้โคตรง่าย ใครถามครับเนี่ยเจ็ดลบสามก็ต้องเท่ากับสี่อ่าแต่ผมตอบช้า ผมโดน เอ่อ ผมโดนแซงไปแล้วสี่บวกสามก็เจ็ดดิ ใช่ มันคือเจ็ดนะฮะห้าคูณเจ็ดห้าคูณเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่วะแป๊บนึงนะสามสิบห้าเอ้ยห้าเจ็ดสามสิบห้าไง เคยท่องไม่สุขคูณนะฮะเมื่อกี้ผมไล่สุขคูณอยู่ในใจสามบวกหกเก้าโอ้ยตอบช้ากว่าเพื่อนเลยว่ะ เฮ้ยแต่ผมนำอยู่ ใช่ผมนำอยู่ ผมที่หนึ่งครับ ผมที่หนึ่งครับ ถึงแม้จะตอบช้ากว่าเพื่อน คือแบบว่าเราได้ข้ออื่นได้ไง เออเนาะถึงส่วนใหญ่จะตามเพื่อนก็เถอะ ลอกเพื่อน แบบอะไรยากๆก็ลอกเพื่อนไปก่อน <laughs> โอ้โหแปดสิบเอ็ดหารเก้าเออเฮ้ยเฮ้ยคนคนตอบเก้ากัน โอเค ตอบเก้าด้วยครับ ผมคิดไม่ออก ผมตอบตามเลยแล้วกันหกบวกสองแปดดีนะฮะ โอ้โห บทจะง่ายก็โคตรง่าย บทจะยากก็โคตรยากสามบวกแปด <laughs> โคตรง่ายเลย <coughs> บทจะง่ายก็ง่ายจริงนะฮะคำถามเก้าคูณสี่เก้าคูณสี่เก้าสี่สามสิบสามสิบสามสิบสี่เหรอเก้าสี่สามสิบสี่อ้าวไม่ใช่โอ้ผมตกสุคูณส่วนละสี่บวกหกก็สิบสิครับ โอ้โห ตอนนี้เหลือสามคนนะ แล้วผมเป็นผู้นำอยู่ นะฮะ การต่อสู้อันยาวไกลยาวนาน ต่อไปเป็น สามสิบหก หารสี่ หารสี่โอเคตอบตามเพื่อน ไม่ทันแล้วคิดไม่ออก อ้าว ผิดหมด <laughs> ผิดทุกคนผิดหมดเลย เออ ทุกคนตอบผิดยี่สิบหารสอง เอากับสิบ สิบครับ เฮ้ อุ้ย ตายหมดแล้วปะเนี่ย อ้าว ผมชนะ วู้ฮู้ We are the champion my friend.